อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 6 ครับ เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับ ขณะนี้เวลา 9 โมงครับ วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนอีกหนึ่งวันครับ หลายๆท่านพักผ่อนมาหลายวันแล้ว พักผ่อนอยู่บ้านสบายใจ จะเครียดมั่งอะไรมั่งก็ใช้ความสบายใจแล้วกัน วันนี้เป็นวันโรยปุ๋ยแห่งชาติครับของที่บ้านผม ก็น้องชายกำลังทำการโรยปุ๋ยตัวที่ผมผสมเองครับ ก็ได้เวลา แล้วก็มีปุ๋ยตัวนี้ที่ผมจะไว้ทำดอกโดยเฉพาะเนี่ยครับโรยปุ๋ยทั้ง2ตัวเลยโรยปุ๋ยละก็คือรอบแรกไปแล้ว แล้วนี้ก็คือผ่านมา15วันก็โรยอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำดอก อันนี้ลูกต้นนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะ แต่อยากทำดอกเดี๋ยวก็คือขอเวลาอีกสัก 2-3 วัน เดี๋ยวจะลดน้ำเข้าไปให้มันซึมปุ๋ยเข้าไปในต้นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้นะ ขึ้นไปของคุณพี่อะไร <laughs> ผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้ลูกค้ารับไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำดอกแล้วรอบนึง อันนี้เดี๋ยวใส่ปุ๋ยทำดอกไปอีกรอบ เดี๋ยวจะลดน้ำช่วงเย็นให้มันซึมเข้าไป ไปถึงถ้าลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่าปุ๋ยมันอยู่ในต้นในอะไรเรียบร้อยครับเนี่ยครับ ก็เป็นวันโรยปุ๋ยครับเนี่ยน้องชายกำลังยืนโรยปุ๋ยอยู่ ครับ อันนี้2ต้นนี้ก็ทำการโรยปุ๋ยเหมือนกันครับต้นนี้เป็นโรยปุ๋ยช่องงามครับ เป็นปุ๋ยดอก เพราะว่าต้นนี้ยังไม่ได้โรยปุ๋ยดอกเลย ครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เพิ่งโรยไปครั้งหนึ่งครับ ก็ยังไม่ได้จัดแจงอะไรเรียบร้อยครับ ครับก็15ต้นพันก็ยังมีนะครับเนี่ยครับใส่ปุ๋ยดอกไปเรียบร้อย ครับไปถึงก็ยังไม่ต้องทำไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับ มีใช้เครื่องปลูกเครื่องอะไร แต่ว่าใครต้องการให้มันมาอีก ก็เพิ่มได้ครับเพราะมันเป็นปุ๋ยชีวภาพอันนี้ เหลืองไต้หวันนะครับ มากับ สีของตอในตอญี่ปุ่นสวยๆนะ ตรงสวยๆครับก็พอได้อยู่ครับเป็น2สีในต้นเดียวครับเป็นเหลืองไต้หวันกับอันนี้ ครับก็เนี่ยครับบนตอสูงๆสวยๆครับ อันนี้ก็สีแดงครับ ก็มีคนถามว่าเอ้ยตอญี่ปุ่นคุณน่ะมันไม่ใช่ญี่ปุ่นแท้นี่หว่ามันผสมหรือเปล่าผมก็บอกว่าผมก็พูดได้ 100% ว่ามันก็มีผสมบ้างมีแท้บ้างเพราะว่าจะหาตอญี่ปุ่น 100% แบบโอ้โหเชื้อสาย import เลยมันตอนนี้มันมีไหมครับมันไม่มีมันหายากเฉพาะตอญี่ปุ่นที่มัน 100% อย่างเดียวอ่ะต้นขนาดนี้ก็น่าจะเป็น1,000 บาทนะครับก็เลยมันมีสายผสมมั่งอะไรมั่งก็ผมก็ซื้อเหมามานะ ก็จะมีปนมั่งมีบางตัวก็แท้มั่งไม่แท้มั่งแต่ว่ามันได้ทรงที่คล้ายใกล้เคียงก็โอเคเอามาเสียบไม้สีถ้าคุณต้องการหาแบบ original ดั้งเดิมเลยก็อันนั้นผมหายากหาให้ยากครับ เพราะว่าตอญี่ปุ่นดั้งเดิมมันโอ้โหแทบจะไม่มีเลยนะครับนี่ครับใส่ปุ๋ยดอกไปแล้วต้นนี้ก็จะโทรมๆหน่อย เพราะว่าทำการจะทำมันเป็นสีทองแต่มันไม่ได้มันได้แค่นี้ก็เลยแบบพอละใส่ปุ๋ยดอกทำใบทำดอกดีกว่าครับเนี่ยครับ15ต้นพัน เนี่ยครับ นี่นะครับช่องามครับนี่ครับนี่ครับนี่คือผลผลิตของช่องามนะครับก็ใช้ได้เลยในราคาพื้นฐานนะครับราคา50 บาทแต่ว่าเนี่ยครับ ก็ให้ดอกแบบนี้เลยนะครับนี่ลงครั้งเดียวนะลงครั้งแรกนะครับเนี่ย ครับใครจะไปทำเพิ่มทำต่อก็ได้นี่ก็นี่11ต้นพัน11ต้นพันช่องามครั้งแรกเหมือนกันครับอันนี้เริ่มทำดอกรอบ2ครับ ก็จะใส่ปุ๋ยของผมก่อน เพราะว่าให้มันใบอะไรมาได้แล้วมีดอกนิดๆแต่แล้วพอตอนดอกเริ่มแทงผมก็จะลงช่องงามต่อเพื่อเหมือนเป็นการแบบเพิ่มเติมอัดเข้าไปอีกครับเนี่ยครับเพชรบ้านนา นี่เพชรบ้านนาของผมทรงอาจจะไม่สวย perfect หรอกแต่ว่าทุกอย่างตามเขาเรียกอะไรตามสเปคของเพชรบ้านนาครับตามสเปคเลยครับเป็นไม้รากโยงสวยๆ ครับ อันนี้ก็ ชมพูทรัพย์เจริญครับเตรียมตัวเสียบนี่ครับพูนทรัพย์ ของ คุณเคนนะคุณเคน ดอกรอบสองคุณมาเต็มหัวหมดแล้วเนี่ยคุณเคน จะให้ผมส่งวันไหนหรือว่าให้ผมดูแลต่อก็ได้ครับผมชอบไม้มันดอกมันสวยก็เก็บไว้ที่ผมก่อนแล้วกันถ้าไม่สะดวกนะครับเนี่ยครับอันนี้ใบได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันนี้คือทำดอกแล้วครับลงปุ๋ยดอกแล้วครับ ในขณะที่ปุ๋ยของผมนี่ยังแทบจะยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลยครับลงปุ๋ยดอกแล้วเพื่อเป็นการจะทำดอกละอยากจะทำดอกเต็มหัวสักต้นหนึ่งก็จะตะไม้หัวงอกเนี่ยครับ ก็คืออยากทำดอกแล้วครับครับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับสนใจต้นไหนก็ทักทายมานะครับมีเยอะมีเยอะก็ขายราคาถูกๆมิตรภาพแบ่งๆกันไปครับอ๋อสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะแจกแมสนะครับก็ใครที่สั่งของก็ผมจะแจกแมสให้ไปด้วยในกล่องเลยนะครับครับ2กล่อง3อัน2อันก็